ครับนี่ครับนี่เป็น ข้าวขยำน้ำพริก ของป้ายานะครับ นี่ฮะ ป้ายา ดูว่าขยำแบบชอบขยำแบบนี้นะฮะมีไข่ต้มหนึ่งใบแล้วก็กุนเชียงของป้ายานะครับนี่นะครับ ซึ่งแหม่ รสเด็ดจริงๆฮะ เดี๋ยวลองทานให้ดูนะชอบขยำแบบนี้นะ ฟินจริงๆครับ โทษนะครับใช้มือจับเลย กุนเชียง อร่อยมากนะครับ น้ำพริกเผาป้ายานะครับพร้อมด้วย กุนเชียงป้ายานะฮะ อือหือ อร่อยจริงๆนะครับ สุดยอดเลยครับพี่แบ๊ว นะครับสนใจ นะครับสั่งน้ำพริกป้ายาได้นะครับ นี่ตามเบอร์โทรนี่เลยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หกนะครับ น้ำพริกเผาป้ายานะครับรับประกันความอร่อยไม่ใส่สารกันบูดนะครับ ไม่ใส่สารกันบูด ฮะ นี่ดูแพ็กเกจก่อนนะครับ สั่งทุกไปทุกจังหวัดนะครับสั่งทุกที่นะครับทำกันสดๆเลยฮะส่งกันให้สดๆนะครับน้ำพริกเผาป้ายา อ่านี่นะครับ อร่อยจริงๆครับอันนี้ไม่ได้แกล้งอวยกันนะครับนี่ผมชอบขยำแบบนี้นะ สุดยอด อร่อยครับพี่ ผมชอบกินพริกเลยนะครับ